สวัสดีค่ะ มาแล้วรีวิวสกุชชี่ตัวที่แม่รอคอยนะ น้องๆคงเห็นกันจากหลายๆที่แล้วล่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ แม่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้แกะ รอแกะพร้อมน้องๆ ยังไม่ได้บีบ ยังไม่ได้ดม ยังไม่ได้จับเลยนะคะ รอเปิดพร้อมน้องๆดูนะ ชอบมากแล้วก็อยากรีบแกะด้วย นี่ก็คือ 3 ตัวนี้นะคะของ Cafe De N นะ แม่ชอบสกุชชี่ของ Cafe De N อยู่แล้ว แม่รู้สึกว่าสวยชอบมากนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มาเนี่ย แม่ซื้อที่ร้าน Made in Japan นะคะ ที่เมกะบางนา วันนั้นแม่ไปเดินเจอพี่ออยใช่ไหมเราพรุ่งนี้ก็มาพอดี พี่ออยบอกว่า พี่เป้รุ่นนี้นิ่มมาก slow มาก ต้องเอาต้องเอานี่พี่ <laughs> แม่ก็เลยซื้อมานะ แล้วก็ จะมารีวิวให้น้องๆดูกันว่าจะนุ่ม slow อย่างที่พี่ออยบอกหรือเปล่านะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ แม่แกะเลยนะ ก็3ชิ้นนะคะ ก็คือไอติมนะ ไอติมนะคะ เค้กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็กล้วยหอมเคลือบช็อกโกแลต แกะออกมาดีกว่า ที่ถุงก็จะมีสติกเกอร์นี่นะ เดี๋ยวแม่ลืมแม่ให้ดูก่อนนะคะ นี่ก็จะมีสติกเกอร์ Cafe De N นะคะ เขียนว่า Soft Sweet Collection นะ อ๋อ มีอันกล้วยอันเดียวนะที่มีสติกเกอร์นะคะ เค้กกับไอติมไม่มีนะ โห นี่แค่จับนะ ยังไม่ได้บีบยังรู้สึกเลยว่านุ่มอ่ะ แล้วมันน่ารักมากเลยอะค่ะ เรียบร้อยออกมาแล้วนะคะ ทั้ง3อันนะ Cafe De N นะคะ นี่แต่ละอันนี้คือสวยมากนะคะ ดู นุ่ม slow นะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ก็นุ่ม slow มาก แท็กนะคะ นี่ก็นี่เป็นเค้กช็อกโกแลตน่ารักมากเลยอะ่ะ มีสตรอเบอรี่1ลูกโตๆวางข้างบนนะคะ แล้วก็มีครีมช็อกโกแลตโรยน้ำตาล เป็นเค้กกี่ชั้นเนี่ย2ชั้น แล้วก็มีครีมสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลาง นี่ นุ่ม slow น่ารักค่ะ น่ารักน่ากินสวยอะ่ะ มาถึงกล้วยแล้ว ไม่มีกลิ่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน่ารักมากเลยกล้วยก็ดูเป็นกล้วยหอมมากเลยเนอะดูเหมือนน่ะ แล้วก็ฝั่งช็อกโกแลตนี่ก็เหมือนช็อกโกแลตมากเลยค่ะ ก็เก๋ไก่นะเป็นกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะ นี่ อันนี้นุ่ม slow มาก อ๋อ เพราะอันนี้เขาก็ที่ถุงเขาก็มีสติกเกอร์เนอะว่า soft เป็น soft sweet collection นะ กล้วยนี่คือสุดยอดค่ะ น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก นุ่ม slow มาก ตรงช็อกโกแลตก็ slow นะคะ โอ้ยมันโอเคมากเลยอันเนี้ย 3 อันนี้นะคะ Cafe de N นะ เป็นคอลเลกชันของเล็กๆจิ๋วๆของแม่นะ ที่แม่ชอบมาก เพราะว่าเทียบกับสกุชชี่เดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ ก็จะอันใหญ่ๆๆกันเนอะ อันเล็กๆก็ยังน่ารักอยู่นะ แถมอันนี้ slow มากด้วย ดูสิ แม่งติดใจอันนี้อยู่เลยอะ อันนี้ slow น้อยกว่า แต่หน้าตาก็น่ารักมากนะคะ น่ารัก โซ่เป็นโซ่สีชมพู นี่ อันนี้โซ่สีทองค่ะ กล้วยเคลือบช็อกโกแลตเป็นโซ่สีทองนะคะ ส่วนเค้กก็โซ่สีชมพูเหมือนกัน เค้กกับไอติมก็จะ slow พอกันนะ แต่ว่า กล้วยนี่สุดยอดอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ 3 ตัวโปรดของแม่นะคะ 3 จิ๋ว Cafe de N นะ ก็น้องๆชอบกันไหมคะ คอมเมนต์บอกแม่บ้างก็ได้นะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับสกุชชี่จิ๋วแต่แจ๋วไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ